ในคลิปนี้นะครับผมได้เตรียมจุดวนลูปเหินรถข้ามน้ำไปมาที่มีโอกาสพลาดตกน้ำและมีระดับความยากง่ายต่างกันทั้งหมดสามลูปเอาไปใช้หนีตำรวจที่ไล่จับให้ขับรถเหินตามและพลาดตกลงน้ำเดี๋ยวเราดูกันว่าลูปเหินรถข้ามน้ำที่ผมเตรียมมาจะไปใช้หนีตำรวจและแกล้งตำรวจได้หรือเปล่ามึงจำคลิปที่กูขับรถเหินข้ามน้ำหนีตำรวจได้ปะคือคลิปนั้นนะมีห้า ห้าจุดที่กูใช้ใช้หนีตำรวจมึงจำได้ปะ
อ่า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 จำได้
เออรอบนี้เรากลับมาอีกรอบ
อันนี้เป็นภาคสองเหรอ
รอบนี้เป็นภาคสองแต่ภาคสองรอบเนี้ยกูบอกเลยว่าอันนี้กว่าเดิมแน่นอนรอบนั้นอ่ะเรามีมีทั้งหมดห้าจุดใช่ไหมรอบเนี้ยมันจะมีทั้งหมดสามจุดก็คือมันจะเป็นจุดแบบว่าเราจะเหินข้ามไปปุ๊บแล้วเราก็จะเหินกลับมา
เหมือนเป็นลูปเหรอ
ฮะใช่มันจะเป็นลูปก็คือเราจะวนเราจะเหินข้ามไปปุ๊บแล้วเราก็จะเหินกลับมาเข้าใจไหมก็คือเราจะใช้แค่
อารมณ์แบบเป็นลูปเหรอ อ๋อ
แค่จุดตรงเนี้ยในการหนีตำรวจอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจละ
นี่ดูจุดจุดแรกจุดแรกเนี่ยจุดเนี้ยใครก็น่าจะเคยใช้เห็นปะ
โอ้โห
จุดเนี้ยจุดเนี้ยแต่รถเราแรงไงมันก็เลยเหินมาไกลขนาดเนี้ยเนี่ยจุดเนี้ยน่าตำรวจเขาน่าจะเจอบ่อยแล้วก็น่าจะทำบ่อยจุดเนี้ยมันจะเป็นจุดง่ายจุดแรกอ่ะนะอันนี้คือเมื่อกี้เราเหินข้ามมาปุ๊บใช่ไหมถ้าสมมุติว่าตำรวจเขาตามมาได้เนี่ยเราก็แค่เหินกลับไปเว้ยเพื่อนเราก็แค่เล่นลูปตรงเนี้ยอย่างเงี้ยปุ๊บเห็นปะ
เออเออ น่าจะเป็นจุดง่าย อ่า กลับยังไงวะ ฮะ
เห็นไหม
ฮะ
แล้วก็กลับมาที่เดิมมาเพื่อน
เหี้ยมันได้ไงอะไอ้เหี้ย
<laughs>
กูไม่เคยเห็นอะไรเนี่ยไอ้สัตว์มาไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
คือคลิปนี้อ่ะมันจะมีทั้งหมดแบบว่าเฮ้ยคือคือคลิปนี้อ่ะมันจะเป็นจุดอ่ะมันอาจจะมีจุดเก่าด้วยแต่คือกูเพิ่มเข้ามาแบบว่าเราจะไปกลับได้ไงมึงเข้าใจปะ
อ๋ออ๋อ
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะตำรวจน่าจะทำได้อยู่แต่คือถ้าตำรวจเขาทำได้เราก็จะวนอยู่แค่นี้มึงเข้าใจไหมข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาจนกว่าจะมีใครตกน้ำอ่ะเอาง่ายๆถ้าไม่ตำรวจก็เรานี่แหละเพื่อนต่อไปเป็นจุดที่สองจุดที่สองเนี่ยเราเราเคยทำไปละตรงเนี้ยมันจะข้ามตรงนี้ใช่ไหมคลิปนั้นคลิปแรกเราก็เคยทำเหมือนกันก็คือข้ามมาตรงนี้ปุ๊บแต่คือรอบนั้นอ่ะต้องอ้อมใช่ปะล่ะแต่รอบเนี้ยก็เราก็กลับไปก็คือเหินตรงนี้เพื่อนอุ้ย
เหี้ย เรียน อ๋ออ๋ออ๋อ เออเออเออ
<laughs> รถแรงไปอ่ะต้องเหินเบาๆเว้ยต้องมาเบาๆเห็นปะ
อ๋อเออว่ะอ๋อทำเบาๆก็ได้นี่ว่ะ
ถ้ามาเบาๆมันจะทำได้แล้วแล้วมันมันแล้วแต่รถด้วยนะแต่ละคันก็ก็อาจจะมีวิธีเหลี่ยมเหินไม่เหมือนกันใช่ใช่
แต่ต้องใช้ความแรงมันเออวิธีขับไม่เหมือนกันเออ
อันนี้อันนี้เริ่มยากนะเห็นปะคือทุกจุดอะคือถ้าตำรวจเขาไม่ใจถึงอะไม่เหินตามเราอะการที่เขาจะข้ามไปหาเราตรงนู้นอะคือมันต้องอ้อมไงมันเข้าใจปะแล้วก็จุดสุดท้ายจุดสุดท้ายเนี่ยอันเนี้ยอันนี้คือยากของจริงเลยถ้าตำรวจไม่เคยทำก็กูว่าน่าจะพลาดตั้งแต่จุดแรกนี่แหละแล้วก็ขับมาปุ๊บใช่ไหมแล้วเราก็ไต่ขอบตรงนี้แล้วก็เหินไต่ขอบ
โอ้
เห็นปะ
เออว่ะ
ยากไหมอันนี้ยากนะอันนี้คือยากเลยแหละอันนี้คือยากเลยแหละ
ยีดเออเออยาก แล้วเราจะกลับอ่ะ
อ่าแล้วเราจะกลับใช่ไหมตอนจะกลับเนี่ยเราก็วนกลับมาใช่ไหมแล้วเราก็ชาร์จตรงนี้แล้วเราก็เหินกระเหลี่ยมตรงเนี้ยดูเห็นปะอันเนี้ยเห็นปะถ้ารถแรงไม่พอยังไงก็ตกร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ เอาแล้วมึงจะข้ามยังไงอ่ะ
เมื่อกี้ทำให้ดูว่าว่าถ้ารถไม่แรงเนี่ยยังไงก็ตกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราจะชาร์จให้แบบว่ารอบรถมันมาเพื่อนเข้าใจไหมเนี่ยรอบรถมาปุ๊บแล้วเราก็พุ่งไปเลย โอเค
<laughs> กูเห็นภาพละ
จุดตรงนี้กูอ่ะนี่แหละกูที่กูคิดอ่ะกูน่าจะพลาดจุดตรงนี้แหละคือมันมันต้องอันนี้เว้ยมันต้องชาร์จให้รอบรถมันมาคือถ้าใช่คือถ้าไม่ถ้าถ้ารอบรถแม่งไม่มาคือแม่งตกเลยอ่ะ
มึงต้องเฉียงหน่อยหรือเปล่าวะ
ปุ๊บอันนี้ไม่มาเห็นไหมไม่มาก็ตกไม่มาก็ตกอย่างเดียว อุ้ยกูว่านะนี่ไงได้อยู่คือมึงนะเมื่อกี้ที่มันไม่ได้กูรู้แล้วทำไมมึงซ้อนกับกูไงมึงนั่งเราตอนนี้เรานั่งสองไงน้ำหนักรถมึงอาจจะเพิ่มขึ้นก็ใช่ปะแต่ถ้ากูคนเดียวมันมันจะง่ายกว่านี้เยอะเนี่ยเห็นปะก็คือเราวนกลับมาปุ๊บใช่ไหมคือถ้าตำรวจเขาไม่ทำตามมันต้องอ้อมแบบอ้อมไกลจัดเลยจุดเนี้ยยิ่งยิ่งไกลกว่าจุดอื่นอีก
ทำไม เออ อ่ะฮะ เสียเวลาจัดอ่ะเออ
ใช่แล้วแล้วแล้วพอตำรวจเขามาได้อะถ้าสมมติว่าแบบตำรวจเขาทำตามเราได้เลยเหมือนเดิมเพื่อนแล้วก็วนกลับไปใหม่วนกลับไปใหม่แล้วเราก็เหินใหม่มันต้องพลาดแหละไม่กูก็ตำรวจไงเนี่ยเนี่ยเห็นปะ
มันเป็นลูปอ่ะเออ
เนี่ยดูดิแค่นี้นิดเดียวก็พลาดก็จบเลยอ่ะ
<laughs> เออมันต้องห้ามพลาดไอ้เหี้ย
ใช่ก็คือต้องห้ามพลาดเลยนี่แหละทั้งหมดสามจุด
เนี่ย กูว่าลงแน่นอน
ไม่มันก็เราไงเพื่อน
<laughs>
เราเราจะเริ่มจากจุดแรกก่อนเราจะเอาแบบว่าจุดง่ายก่อนอันนี้คือเราลองก่อนไงเอาเลยแล้วกัน
มายัง
ยังไม่รู้ว่าเคสกูหรือเปล่า
เฮ้ยว้าว
อะไร
โหเลงว่ะ
มาเหรอมาเคสกูเหรอ
เออมาไปไป
มาแล้ว
มันแจ้งในวอลแล้วนะ
โอเค
เหมือนจะมีหลายคันว่ะเพื่อน
มา
<laughs>
แต่รถเราพุ่งมาก
โอ้ยรถตำรวจก็พุ่งไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหพุ่งมากเพื่อน
เพราะ ใช่เหรอ
เออแต่รถมึงพุ่งจัดรถมึงโคตรพุ่งอ่ะ
มาไหมมาไหม
มามามา สวยเพื่อน
โอเคจุดนี้ไม่น่ามีปัญหานะง่ายๆมาไหมมาไหม
เออตำรวจตามได้ตำรวจตามได้ตามได้ตามได้
โอเค
ง่ายมากง่ายมาก
อ่าโอเคกูกลับไป
เออ สวยเพื่อน
เจอกูกลับมา
เออ ตำรวจตก
และตก
<laughs> ผมตกนะ ไอ้เหี้ยเขาคิดว่าเขาข้ามได้หรือเปล่า
เนี่ย กู กูบอกแล้วไอ้เหี้ยคือถ้าตำรวจไม่เคยเจอมันมันจะพลาดได้ง่ายๆแบบนี้แหละ
เออ เออ จอดรถยิงอะไรวะเขาบอกอะไรวะ
ไม่ส่งด้วยกูไม่ส่งด้วยเดินกลับเอาต่อเอาต่อเดี๋ยวเราเราเอาจุดแรกเรื่อยๆกูอยากรู้ไงว่าว่าถ้าเป็นคนใหม่ๆคนอื่นต่อเนี่ยมันจะทำได้กันไหมอันนี้คนเดิมไหมที่มาเนี่ย
เออ ไม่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 
อ่าอันนี้มาสองคนนะมาสองคนแต่คนที่ซ้อนต้องฝากชีวิตไว้กับคนคนขับไอ้เหี้ย มา
บ่นอะไรวะ ดูต้นมันดิมันบ่นรถมึงอยู่ <laughs> เออเออ
กูลงตรงนี้ ใช่เหรอ อุ๊ย
มันบ่นรถมึงอยู่ไอ้เจี๊ย
เดี๋ยวถ้าจุดนี้ยางแตกไม่น่ามีปัญหาเฮ้ยมันยิงไม่โดน <laughs> มันยิงไม่โดน
<laughs> ยิงไม่โดน
จุดนี้ง่ายๆ
น้องชายพี่ว่ะเยส
ข้ามชิวๆ
น้องชายพี่ น้อง
ร้อยตีไป
ชิว
ชายพี่
ไม่ได้แล้วตีตกน้ำชัวร์ร้อย
ๆอะไรวะ
ตีตกน้ำร้อยตีตีตกน้ำไอ้เหี้ย
ตกน้ำชัวร์อะไรวะ เอ้ยตก
มาได้สัตว์เอ้ย
มันตกเลยเหรอ
ยังไม่ได้ข้ามเลยตกแล้วสัตว์เอ้ย
ใช่เหรอ
เออนีออน
ไอ้เหี้ย
เออนีออนเอ้ยมันมันมันเริ่มแล้วไอ้จีนีออนมึงเริ่มไปที่หมายตาละมันเริ่มคุยในวอลละ
ทำไม มาคุยกันเหรอ
เออมันบอกว่านีออน
เต้นโชว์หน่อยละกัน
<laughs>
<laughs> กูว่านะเพื่อนตำรวจเขาต้องอยากแก้มือบ้างแหละกับจุดแรกเนี่ยถ้างั้นกูจะเอาจุดซ้ำเดี๋ยวกูจะเอาจุดเดิมก่อนคือตำรวจเขาอาจอยากจะแก้มือไงงั้นกูจะให้โอกาสอีกรอบนึงสำหรับจุดแรก มาอันนี้ให้ให้แก้นะให้แก้งานนะอ่าเสียงวอร์ม <laughs> มามาเคสกูชัวร์เคสกูชัวร์วิ
เหมือนเหมือนจะใช่คนเดิมว่ะ
เหมือนรอบนี้แก้ทางวะเนี่ยมันเอามาสองคันเพื่อนรอบเนี้ย
ใช่เหรอ
มันเออรอบนี้ไล่สองคัน
เอ้ยอะไรวะมันคุยกันแล้วเออคนเดิมไอ้จีเหมือนคนเดิมเลยว่ะ
โอเคมา รอบนี้มันอาจจะแก้ทางกูก็ได้นะถ้ามันรู้อ่ะ
แป๊บนึงเขา
กี่คันอ่ะ สองคัน
<laughs> ยี่รถมึงแรงจัดอ่ะ
ไอ้เหี้ย ต้นโคตรแรงอ่ะมามุมเดิมเลย ลายเดิมด้วย
เอาแล้วยิงได้แล้ว
โอ้ยอะไรวะนะ
เล่นลายเดิมเลยอุ้ย
อุ้ยยังมาชนกู
เอ้ยลายเดิมเลยเขาบอกลายเดิมเลยจี
ได้อยู่อ่ะมาอุ้ยเหี้ยกูมาแรงจัดเลย
เอ้ย เขาก็มาเหมือนกัน มันก็มาได้เหมือนกัน
อุ้ยมันมาได้มันมาได้มันมาได้คันนึง
มันก็มาเหมือนกัน ก็มาได้เหมือนกัน
อุ้ยยิงกูไม่โดน อุ้ยยิงกูไม่โดนงั้นกูกลับไปเจอกูข้ามมา
เหินกลับไปอีกละ
แค่เหินกลับไปอีกแล้วอะ
เจอกูข้ามมา
เหินกลับไปอีกละ
อุ้ยมันมา
เฮ้ย
เอ้ยมันข้ามมาได้
ได้อุ้ย
แล้วรถดับ
จี
โอเค
รถมันดับรถมันดับ
ไอ้เหี้ยรถกูก็ดับรถกูดับรถกูดับ
จีมันวิ่งหามึงแล้วมึงโดนแน่
เฮ้ยเหี้ยมันมันขึ้นไม่ได้เหรอวะไอ้สัตว์รถไฟฟ้าเลยมันเจอกูไหม
มันโดดน้ำแล้ว มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน มันดำมันดำหามึงอยู่
หายไปได้นะ
เอ้ยหายเอ้ยมันมันเห็นแล้ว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 มันกำลังตามตูดไป
<laughs> ไปแล้วจ้า
หาอยู่หาอยู่ <laughs> โดดลงน้ำแล้ว
ไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยตอนกูข้ามมาแม่งรถเสือกแบบกระเด็นลงน้ำไงแล้วแม่งเป็นรถไฟฟ้าแล้วคือมันไม่มีแรงอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่มีแรงพุ่งขึ้นอ่ะมันคือมันโดนน้ำไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
รถรถของมันก็เหมือนกันมันโดนน้ำแป๊บเดียวดับเลยเนี่ย
เออใช่โดนน้ำแป๊บเดียวดับเลยเว้ยคือถ้าถ้ามันแม่งอันนี้อุ้ยไอ้เหี้ยไม่มันมาอุ้มกูไอ้เหี้ย
ไอ้ อ้าวมันเห็นมึงเหรอ
มันโผล่มาจากไหนเออ
ได้แล้ว
เอาไอ้เหี้ยเอาไอ้สัสมันมาจากไหน ไอ้เหี้ยมันไม่ทงไม่ถามเลยอ่ะมัน
โอ้โห
ไม่ถามเลยว่ามีประกันตัวไหมเรียบร้อยไอ้เหี้ย
ได้แค่คำเดียวโอ้
คนอย่างเราจะประกันตัวประกันตัวไม่แพงเราอะแก้ปัญหาด้วยเงินเอาคุณมีเงินไม่เพียงพอ
แล้ว
<laughs> ไอ้สัตว์เรามาพาตอนเหินกลับมาไงแต่แต่แต่เมื่อกี้ตำรวจตำรวจคันคันที่สองอะมาดักนะเว้ยตำรวจคันที่สองมาดักอะถ้างั้นมันรู้มันรู้แล้วว่ะกูว่ามันน่าจะรู้นะเพราะว่าเพราะว่าคันที่สองมันมาจอดรอฝั่งนี้เลยอะน่าจะเป็นคนแรกป่าวะที่มันเห็นกูข้ามมาได้อะ
ใช่ รู้แล้ว ใช่มันเป็นคนแรก
ใช่ไหมอ่ะกูว่าแล้วมันเลยมาดักไงถ้างั้นจุดนี้เราต้องเปลี่ยนจุดละลายใหม่ลายใหม่เมื่อกี้เหมือนจะรู้ทางเราแล้วไงรู้รู้เหลี่ยมเราแล้วถ้างั้น
ที่ ที่เขาบอกเลยว่าลายเดิมอ่ะเออตำรวจบอกเลย
เออกูว่าแล้วทำไมถึงไปดักต่อไปจุดที่สองนะความยากจะเพิ่มขึ้น
เฮ้ยมาแล้ว
มาเพื่อน คันเดียวปะ
เหมือนจะคันเดียวนะ
เหมือนจะคันเดียวรอบนี้โอเคจุดใหม่รอบ
แต่แต่คันเดิม
ก็เดิม
คันเดียวคันเดิมขอเจ็ดหน่อยพี่หากกูว่าแล้ว
โอเค <laughs> ต้องรีบไปเลย
อ้าวเสียหลักแล้วเนี่ยตำรวจเสียหลักแล้วเนี่ย
กูว่ามันอาจจะคิดว่ากูเป็นเหลี่ยมเดิมก็ได้นะถ้ากูขับมาอย่างเงี้ย
เออใช่
แต่จริงๆไม่ใช่ไงอันใหม่ไง มาป้ามันเห็นกูปะ
อ่าแป๊บนึงเห็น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 ท้ายแป๊บแป๊บ
เห็นใช่ไหม
เออสวยเออ
เห็นใช่ไหม
โอ้ยนีออนมันเล่นเหินเดิมอีกแล้วกูเกลียด
เออสวยเออ
โอเค
มากเลยอะ
นีออนมันเล่นเหินเดินไปแล้วกูเกลียดมาก
เหินเดิมอะไรครับรอบนี้ผมมาเหลี่ยมใหม่ครับ แบบใหม่แบบสับ
อ้า
<laughs>
อ้าวเอาไงเอาไง
เอาไงเอาไงเฮ้ยเฮ้ยมันจะเหินมาละ
นีออนแม่งเล่นข้ามน้ำอย่างเดียวเลยอะ
เฮ้ยมันอ้อมมันอ้อมอ้อมใช่ไหม
นีออนแม่งไล่ข้ามน้ำอย่างเดียวเลย
เฮ้ยมันมามันมา มาดิกูข้ามกูข้ามมา มาดิกูข้ามกูข้ามมา ไอ้เหี้ยมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม
นีออนแม่งเล่นข้ามน้ำอย่างเดียวเลย
มากูข้ามมา เฮ้ยมันมันวนไปวนมาวะ
มันอ้อมมันอ้อมแบบไวเลยเอิ้น นี่จอดรอมึงข้ามด้วย
ไอ้ละกูขับ
พี่ให้ รอไหมพี่
รอไหมพี่
เอาไงอุ้ยไอ้ทำไมมันมาไวอ่ะ
เออ
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอา
ตกน้
เอ้าไอ้เหี้ยกูทำผิดกูทำผิด
ตกน้ำ เออเรียบร้อย พลาดเอง
ไม่มีการรอแล้วรอบนี้กูไปละไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะตอนเนี้ยเหมือนกูจะลงลงเองทุกจุดเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออเออมันบอกว่าแม่งหนีลงน้ำหายอีกแล้ว
เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่คือเมื่อกี้ตำรวจเขา timing แบบพุ่งมาพอดีเว้ยแล้วมันบังลายมันเข้าใจปะกูก็เลยต้องเลี้ยวเปลี่ยนลายอ่ะแล้วคราวนี้ลายที่กูเหินเมื่อกี้คือมันไม่สามารถข้ามได้ไง ไอ้เหี้ยอุ้ยมัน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 อ้อมมาไวเหมือนกันนะจุดเนี้ยแป๊บเดียวมันมันโผล่ตรงนี้เลยอ่ะใช่คือเมื่อกี้กูกะจะรอกูคิดว่ามันมันไม่น่าจะมาไวขนาดนี้ไง
เออ ไวไวตำรวจมันไม่ได้อ้อม คือ รอดีรออะไรอ่ะ
เมื่อกี้กูเหินเหลี่ยมมาฝั่งนี้เว้ยมันจะต้องกระแทกกับราวตรงเนี้ยมันก็เลยแบบว่ากูก็เลยพลาดไงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบขออีกรอบจุดเนี้ยเมื่อกี้เราพลาดเองเพื่อนไม่งั้นนี่คือวนได้ยาวๆนะคันเดิมปะคันเดิมอีกแล้วเหรอ
คนใหม่คนใหม่คนใหม่
คนใหม่เหรออันนี้ยังไม่เคยเจอใช่ปะโอเค
ใช่ใช่
รอบนี้เราจะไม่พลาด เห็นกูใช่ไหม
หนึ่งเออเออ เห็นอยู่เห็นอยู่มันดักมันดัก
อุ้ย เฮ้ย ไม่ไอ้เหี้ยกูพลาดเองไอ้เหี้ยเว้ยไอ้เหี้ยกูพลาดเองไม่แต่มันมาดักนะมันมาดักนะ
เออกูเห็นแล้ว
ถ้ากูเหินข้ามมาได้กูก็จะเจอไอ้คันนั้นรออยู่แล้วอะเรียบร้อยเลยกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูยังเห็นมันอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
เออ
รอบสองอุตส่าห์จะมาแก้มือตัวเองนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไปตั้งแต่รอบแรกเลยไอ้เหี้ย
ไปตั้งแต่อันแรกเลย
แต่มันรู้อยู่ดีไอ้เหี้ยมันรู้อ่ะมันมาดักอ่ะเพื่อนถ้างั้นมันก็ไม่ได้ผลหรอปะคือตอนเนี้ยตำรวจมันมีเจ็ดคนไงมึงเข้าใจปะแล้วคนที่มามันเป็นคนเดิมไงแล้วมันมันก็เลยรู้ว่ากูจะเล่นยังไงถ้างั้นเราต้องงัดจุดสุดท้ายแล้วบอกว่า
ไม่ได้ อืม ยังไงมันก็ดักละ ต้องงัดมาใช้แล้วถ้าไม่ตายอ่ะ
ต้องงัดมาใช้แล้วว่ะเพราะว่าเพราะว่าเราซ้ำไม่ได้มันมันสองคันไงแต่ถ้าคันเดียวมันไม่มีปัญหาเว้ยเพื่อนถูกปะล่ะเราสามารถวนได้เรื่อยๆใช่แต่เมื่อกี้มันมาสองคันไง
ใช่ ถ้ามันไล่คนเดียวไม่มีเลยแต่มันเจอรถมึงปุ๊บมันวอเจ็ดเลยมึงเข้าใจไหม
เออนั่นแหละมันมันคิดว่ากูจะเล่นหลายเดิมนั่นแหละเพื่อนมันก็เลยมาดักถ้างั้นเราก็ต้องงัดตรงนี้แหละแต่ก่อนที่กูจะเอาไปใช้กับตำรวจเนี่ย
เปิดอันติขอซ้อมก่อน
แป๊บใช่ขอเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองก่อนตอนมาเราต้องขับมาแรงแล้วก็
เว้ย
เอาต้องต้องต้องสมแบบ
โอ้มึงไม่มีเวลาคิดอย่างนี้หรอก
จำลองเหตุการณ์ก่อนจำลองเหตุการณ์ก่อนปุ๊บเราขับมาปุ๊บอันนี้ต้องชะลอนิดนึง
มึงไม่มีเวลาคิดไง
อันนี้ต้องชะลอนิดนึงไม่งั้นรถเสียหลักนี่กูว่าแล้วปุ๊บแล้วก็ไต่
ยังไงต้องเสียอยู่แล้ว
โอ้ย ชิวๆ
นี่
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่ไม่มันยากเว้ยมันยากจริงต้องเข้าใจได้เราเป็นมนุษย์ไงมันมันผิดพลาดกันได้เพื่อน เราเป็นมนุษย์ผิดพลาดกันได้
เริ่มอ้างคำว่ามนุษย์แล้ว
เนี่ยเป็นไงเป็นไงเนี่ยสวยๆเลยเนี่ยไม่ต้องซ่อมรถเลยเนี่ยตอนกลับอ่ะ
เออ เออ ตอนซ้อมอย่างเทพตอนเอาจริงเริ่มเริ่มเปลวเฉย
เออ
บอกว่าเราเป็นมนุษย์เฉย
ไม่ก็เราเป็นมนุษย์ไงเราผิดพลาดกันได้เพื่อนโอ้โหเหี้ยไม่ถึง ตั้งสติต้องเราต้องไม่เร่งตัวเองเว้ย
เออต้องมีสมาธิดิ
ปึ๊บ ต้องมีสมาธิพอเนี่ยเห็นปะ ชิวๆง่ายๆ
เออลดลงดีๆมันจะได้ไม่พังเยอะ
ปึ๊บโอ้เนี่ยเนี่ยพังนิดนึงมันก็ไม่ไหวเลยเว้ยกูต้องซ่อมทุกรอบเพื่อนแต่กูคิดว่าจุดเนี้ยน่าจะมีเวลาให้เราซ่อมอยู่เพราะว่าตำรวจมันต้องอ้อมไกลไงพอตำรวจเข้ามาปุ๊บกูก็เหินข้ามไปรอมเลยโอเค
เออ
มาตำรวจไล่เคสอยู่ เฮ้ยมันมาเคสกูเพื่อน เคสกูเคสกูแต่แต่มันอ้อมมาทางนู้นไล่กูป่าวะ
เอ้า เหี้ยเอ้ย ไปดิ
โอเคกูขอโฟกัสหน่อยจุดเนี้ย คันเดียวนะ
เออ
มายัง
เออเออมันวออะไรก็ไม่รู้
กูโฟกัสเลยล่ะโอเค
สวยเพื่อน
สวยกูโฟกัสเลยล่ะโอเค
สวยเพื่อน
สวย มันมาไหมมันเป็นไง
เฮ้ยมันงงอยู่
มัน
เขาแตก
มัน
เหิน
งงอยู่
งงอยู่ว่ามึงไปยังไง
อะไรวะน่ะ
อันเนี้ยเขาแตกไปแล้วข้างแล้วก็เหิน
เหินยังไงวะน่ะ
กูต้องไปซ่อมรอกูต้องซ่อมรอกูต้องซ่อมรอ
ไม่เคยเหินอะไรเนี่ย ไม่อยากเสี่ยงตูมเดียวรู้เรื่องนะพี่
ไม่เคยเหินลายเนี้ยไม่อยากเสี่ยง
ใช่เหรอมันไม่เสี่ยงเหรอ
เออเออเออ
ตอนนี้คือมันปล่อยกูเลยปะ
ไปเคสอื่นแล้วมันไปเคสอื่นแล้วเออเออเออ
อ๋อโอเค
ตำรวจเออเออมันไปไงวะ <laughs> หายจ้อย
เฮ้ยมีตำรวจมาตึกตึกยี่สิบสี่ รถมันวาร์ปจัด รถมันวาร์ปจัดโอ้โห
โอ้โหแค่จะขับมาขึ้นมาหามึงรถก็จะพังแล้วเพื่อน
แม่งเอาทุกกำแพงเลยอ่ะ
ไม่แค่ขับขึ้นมาหามึงเนี่ยรถเขาก็จะพังแล้วโอ้โหเขากำลังนับพี่มึงลงแล้วเหรอมึงรอเขาหน่อยดิ
เอา อ่ะกูรอโอ้โหยากกว่าจะลงโอ้โห
โอ้โห เฮ้ยรถพังน่ะกูบอกแล้วแค่ขับขึ้นหามึงรถก็พังแล้วไอ้จีรถเขาพัง
ใช่หรอ ใช่หรอ โอ้โหไอ้เหี้ย
รอก่อนซ่อมรถแป๊บนึงตำรวจขอทิกสอง
ไอ้เหี้ย มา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 แล้ว โอ้โหเหี้ยวาร์ปจัดเลยนะเพื่อน
แป๊บนึงเขากำลังไป
มาถึงกูตอนไหนวะน่ะ ไอ้เหี้ยโอ้โห
ขับดีๆดิอย่าขับไว้โอ้โห
ไม่เพื่อนกูขับโคตรช้าเลยเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนเขามาโอ้โหไม่ช่วยเลยวะ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยมัวแต่มองท่อไม่มองทาง
โอ้ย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 จะพังอีกรอบแล้วแป๊บนึงออกซอยไม่ได้แป๊บนึง
ไหนอะ ใช่หรอเหี้ย
สวยอย่างนั้นแหละเออเหินไปแล้วเลย โอ้โห
<laughs> กูเจออะไรวะหน้าไอ้เหี้ย
นี่ยิงเลเซอร์ไปแล้วหนึ่งมึงโดนไหมมึงโดนไหม
ไม่โดนไอ้เหี้ยกูอยู่โคตรไกลกูอยู่จุดเหินแล้วอะ
ภาพเขาหาอาจจะเห็นอยู่ใกล้ๆ
โอเคตรงนี้กูอุ๊ยแป๊บหนึ่งนะกูไม่เสี่ยงกูไม่เสี่ยงเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ
นี
เมื่อกี้เมื่อกี้กูไปกูอันนี้แน่
่ล้อหลอกเหรอ แป๊บนึงแป๊บนึงให้เวลาเขาก่อนเขากำลังวนรถ
รถกูเหมือนจะเสีย
<laughs> อะจื๊บ
<laughs> เฮ้ยรถเขาจะพังว่ะมึงว่าเขาจะเหินตามป่ะอ่ะมึงมาลุ้นกันไอ้คันนี้จะเหินตามไหมมึงดู
โอ้โห กูว่า <laughs> กูว่าเหิน
มา กูไปเลยแล้วกัน
ก็ตาม
โอเคกูมาสวยๆเพื่อน
สวยเพื่อนสวยเพื่อน
เป็นไงตำรวจอ่ะ หัวร้อนนี่คือ
<laughs> ไม่ต้องตามมึงมันก็จะดับเลย
ใช่หรอ
<laughs> คุมรถให้อยู่ก็ถือว่าบุญเลย
ตอนนี้อยู่ไหน
ตกน้ำรถแช่น้ำเออ
ตกน้ำหรอ
ไหลไปกับน้ำอีกเอาเอา
ไหนวะ
โดนน้ำซัดลงมาแล้ว
ไหนวะไอ้เหี้ย กูสงสารเขาว่าการเป็นตำรวจนี่คือแม่งก็ยากนะจับโจรอ่ะแล้วถ้ามึงเสียเปรียบเรื่องความแรงรถอีกนี่คือแบบ
เฮ้ยสงสารว่ะ
พามึงต้องมาว้ามาแหลกอีกอ่ะเหี้ยแป๊บนึงกูเหินกลับไปกูเหินกลับไป
เอ้ย
รถรอบรถกูไม่มาไอ้เหี้ย
ทำเขาเกิน
เหี้ยกูเดินกลับกลับมาแน่ไอ้เหี้ย